บา นี้ เมื่อนี้ตัวของคอย ได้มาห่วมในงาน เจ้าทำทานไปหาญาติกาผู้ตายแล้ว ก่อนสิไก่นกกันนี้กะบ่มีอย่างแล้วสิเทียมพรดอกซ้อนทรง อานิสงส์ดอกสวนนี้ให้ไปสิว่าสองทางดอกทาน ให้เกตดวง วิญญาณคุณแม่เบียนว่ารูปร่างคอยนี้แล้ว แม่เอ๋ยแม่ เจ้าได้ตายโน หายหน้า ยามบ่ายมาไฟสีเผา ดอกจูดจี ดอกจูดจี มือไม่มา เหลือแต่ลูกดอกแม่เจ้าพอให้มวนลูกเต่าทางบ้านดอกลำเย็น บาดบ้านเพื่อนา ไปให้ กะยังหูยามมา โนอีเม บาดบ้านเพื่อนาไปนา กะยังหูเต้าหู บาดว่าดวงวิญญาณเจ้า ยามเจ้าตายโน ไปแล้ว อยู่ใส
โอ้ยขอหน่อยยาวๆเด้อจ้า ยาวๆ
แม่เบียนเอ้ยลายยามเจ้าตายน้องไปเร็ว อยู่ใส่เด้บ่ได้ข่าวคิดฮอดเด้ ชาวประชาพี่น้องได้มาลมใส่ผ้าเบียน เมื่อนี้โนลูกเต้าเจ้าเพิ่นได้เตียงการกุศลละมนพามาที่ฉลองเอาโอสถถามขนันอีกผู้ขนันตัวนั้น ละเชิญเอาดวง วิญญาณเจ้า เมียเบียละว่าลุลังมากินข้าว ในภาเวนลูกเต้าเจ้าได้ตกเตียงแม่เบียนเอ้ยมีทั้งเก่งอ้อมต้มของหวานสมดอกสุเน ลาวา เชิญมา เด้อ
มนยาวๆเนี่ยเด้อจ้า
ลาวาเชิญมาเด้อแม่เบียละเอ้ยให้เจ้ามา กินข้าว ละในพาเบนลูกหลานเจ้าได้ตกเตียงมีทั้งแกงอ้อมต้มของหวานส้มดอกสุเนว ลาขานเมลาอยู่ภาคเพื่อในเจ้าอวยขึ้นกาบใหญ่ไปไล่ลับที่บุญดอกทั้งที่ธรณีดอกทั้งไต ไขประตูดอกเปิดปองออบเอาดวงวิญญาณคุณแม่เปลี่ยนวารุลางคอยนี่ให้แม่เฝ้าดอกตาวมา ลาวามาเด้อคันเดือนมือ ให้เจ้าขี่มาสามาสาเด้อคันเดือนดามาให้เจ้าขี่มาพาย กายน้ำโน
มนยาวๆเด้อขาน้อยนิมนต์เด้อจ้า ยาวๆ
กายน้ำนูนเจ้าไว้ไว้คันเม่นมาแต่ทิศใต้ อย่าฆ่าพื้นแผ่นดิน เมื่อนิญาติพี่น้องสิ้นลูกหลานข่าวมาหมอญาติกาวงวานได้เล่าขานดอกเพียงพร้อมมาสาเด้อมาตามเสียงของสาธาเฮาได้ตีทรง แม่เบียนเอ้ยเสียงของดังโมงมงฮอดคุ้มเหนือโนคุ้มไตได้ยินแล้วให้ตาวมา ลาสาธุเด้อตากมีชาตินานะคตาชาติใหม่ให้ได้มารอพบพ่อให้มาร่วมห่วมสกุล สำหรับชาตินั้นก็ได้ห่วมสกุลกัวพญากรรมได้โย ยกดอกหางไปไกลแล้วขอให้มียันเกลียวมารับเอาดวงวิญญาณคุณแม่เปลี่ยนวารุลางให้นำส่วนให้นำทรงขึ้นสวรรค์ทองไปยุ่งยงพุนละเดือดอกทาน อย่ามี เศร้า ว่าเก้ามองใส่ อง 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 เอโอ โอ เอ นอ